กูขอสาปแช่งมึงให้กรรมสนองมึง มึงเลวมากค่ะ เพราะว่าความอยากได้หน้าของมึงอยากให้ประชาชนรักมึง มันจะรักได้ยังไงเรามึงทำให้ประชาชนจนไม่มีจะแดกทำให้ประชาชนตาย เพราะความอยากได้หน้าของมึง ดีมดีมบอกว่าตากล้องอะไรนะ เยดุไม่แม่อุ้ยมึงนี่มันเลวเนาะ ชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่ที่การเยเหี้ย อยู่ที่การทำงาน สมองมึงมีแต่เรื่องเยอย่างเดียวนะ ล้านราคะ พวกมึงก็หนักแผ่นดินนะไอ้เหี้ย ขนาดโควิดอย่างเงี้ยเขาห้ามเงี่ยนมึงไม่ได้ยินหมอพูดเหรอ เวลาจะเย็ดกันให้ห่างกัน2 เมตร กูก็งง2 เมตรแล้วมันจะเย็ดกันยังไงวะควยใครจะยาวถึง2 เมตร หมอดังด้วยออกมาพูด เวลาเย็ดให้ห่างกัน2 เมตรกูงง ถ้าท่าหมาโอเคแต่บอกว่าใส่แมสเย็ดไม่ได้นะตายนะมึงหายใจไม่ทัน โง่มึงไปลดความอ้วนให้ได้ก่อนแล้วก็ถึงอยากจะมีผัวถ้ามึงยังอ้วน100 กว่าโลชาติหน้าก็ไม่มีใครเอามึงผู้ชายเห็นมึงแล้วหยดเดียว
ค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ หนูดูแม่ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ใครวะอีนี่ ความรักมันไม่มีในโลกหรอกมันมีแต่ความงี่ ถ้ามึงสวยถูกใจเขาเขาก็ชวนไป เขาก็แกล้งโกหกตอแหลว่ารัก มันมีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ รัฐบาลจัดสวดมนต์11 พฤษภาคมนี้สร้างขวัญกำลังใจสู้โควิดพ่อมึงตายคุยจัดสวดมนต์หาพ่อมึงเหรอคุย รีบฉีดวัคซีนให้ประชาชนยังจะดีกว่าจัดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอคุย